กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับคนวันนี้เราอยู่กับ ช่อง อี วี เก้าเก้าเก้า ออกัสเหมือนเดิมนั่นเองครับทุกคนเราในนี้เราจะมาเล่นเหมือนเดิมนะทุกคน คือ E ครั้งนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับทุกคน อี พี สองของ หนัง ออกัส อี พี เอ้ย อี พี สองเออเอ้ย คนขอโทษนะครับ อี พี สองของ Roblox ออกัสนั่นเองครับทุกคนวันนี้เรากลับอยู่ที่ อี พี สองนั่นเอง ครั้งที่แล้วผมลืมเอาชื่อ map ไว้ด้านล่างด้วยนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะครับทุกคนแล้วครั้งที่แล้วผมลืมเปิดไมโครโฟนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนั่นเอง วันนี้จะมาหาเกมเล่นเหมือนเดิมนั่นเองครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นไงโอเคผมผมเจออันแรกอะ obby แรกที่ผมจะมาเล่นนั่นเองครับทุกคน ที่ผมบอกไว้เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนถ้าผมชนะ obby คนไหนผมจะให้ดาวแล้ว obby คนไหนสวยก็จะให้ดาวเหมือนกันครับทุกคน ใช่ครับทุกคน วันนี้ช่องผมก็เป็นช่องเริ่มต้นใหม่เหมือนกันแต่เป็นคลิปที่สามของผมนั่นเองครับทุกคน โอ้ยผมตกว่ะคลิปสั้นผมลงไว้หนึ่งคลิปนะครับทุกคนกับคลิปกับวิดีโอผมลงไว้สองคลิปนั่นเองครับทุกคนก็คือคลิปที่สองนั่นเองครับทุกคน ถ้าเราไม่ลงคลิปสั้นไปด้วยจะมีกันแค่สองคลิปนั่นเองครับทุกคน แต่ถ้าเรารวมไปด้วยก็จะเป็นสามคลิปนั่นเองครับทุกคน อ่ะทำไมไม่ถึงวะ ผมเริ่มงงสงสัยอ่ะ บอกเหมือนเดิมว่าทุกคนว่าผมไม่ค่อยเสีย obby นะทุกคนอย่าดราม่ากันนะครับทุกคนอ้าว ครับทุกคน แล้วคลิปวันนี้ครับทุกคนวันนี้ผมก็มาเล่น obby เหมือนเดิมนะ obby คนนี้เล่นยากจังวะ ขนาดเอดมินยังตกเลยครับทุกคน เออ อุ้ยลื่นว่ะทุกคน obby คนนี้ก็สนุกดีนะแต่ผมขอมันสนุกดีผมก็ต้องให้ เขาจริงๆนะคนผมอยากให้จริงนะเขาสนุกดีนะคน ของเขามันสนุกดีนะเองครับทุกคน มันจะสวยว่ะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาดูดีกว่าผมดู obby นี้คนก็สวยครับทุกคนโอ้โหผมชอบ obby มันเป็น obby ว่ะคนแต่สวยจัด ผมแค่ผมเดินไปเรื่อยคนไม่ได้มา นะอุ้ยผมตกว่ะไม่ขึ้นว่ะ ไม่ใช่วะผมตกเลยครับคนอุ้ยผมผมไม่ตกเองจะเลยพอคน ไม่มีกระโดดว่ะทุกคนโอ้โห ให้เราเดินเป็น obby ให้เราเดินเล่นนะครับคนแต่ไม่มีกระโดด สำหรับผมก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ โหผมเกิดไป ทุกคนโหโหโหคนดูครับทุกคน คนนี้มันยาก obby นี้มันยากอย่างว่า obby ผมจะผ่านได้หรือเปล่า นี่ครับโอ้ผมจะไปยังไงครับทุกคน จริงๆผมต้องเดินบนหินนะครับทุกคน แต่อันนี้จะยากหน่อยก็ ผมวิ่งไม่มีอะไรครับทุกคน ไม่มีกระโดดอ่ะโอ้โห แต่เอ็นเขากระโดดได้ครับคนเนี่ย แต่เอ็นเขากระโดดได้ครับทุกคนผมอยากจะเชื่อ มันเขากระโดดได้นั่นเองครับทุกคนผมกระโดดไม่ได้นะ ทุกคน โอ้โหเขาไม่มีที่กระโดดเอ้ยโอ้เมื่อกี้เกือบจะกระโดดแล้ว คนจะจะเกิดผมก็ต้องกระโดดเลยเลยครับทุกคน อืมแต่ผมไม่เอาเดี๋ยวมันกดเกมนั่นเองครับทุกคน ไปไม่ได้ครับทุกคนไปยังไงอะทุกคน ช่วยบอกผมทีว่ะ ใครรู้ไหมครับทุกคนว่าไปยังไงช่วยบอกผมทีด้วยทุกคน ผมกินหมดเลยครับทุกคน อย่างนี้เหรอ ไม่ได้เลยเฮ้ย ได้ครับทุกคนได้เลยเฮ้ยผมผ่านได้ว่ะ เฮ้ยเรียบร้อยผมผ่านได้แล้วโอ้โห ต้องพักสุดท้าย โอ้โหคนเสียดายว่ะทุกคน รู้จักมันมันดี แต่ผมไม่ผ่านก็ตามกติกาคนผมไม่ผ่านก็ไม่กดไลค์เขานะแต่มันมันดีว่ะ วันนี้แบบ obby อะไรวะเดี๋ยวผมมามาดูดีครับผมผมกดไลค์ก็สามสองเองเหรอ แต่ obby เขาทำสวยงามดีนะ อ๋อผมรู้แล้ว obby อะไรเขาคนมันลอกเลียนแบบมาว่ะ มันลอกเลียนแบบมาผมจะไปยังไงอะโอ้โห โอ้โห ง่ายใช่ไหม โอ้โหมันลื่นว่ะโอ้โหคนผมว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่าวะ ต้องระวังด้วยนะ โอ้โหผมเตะกว่าคน โหมันอยู่นานด้วยไงโอ้โหผมโดนว่ะครับทุกคน ฮะผมโดนนี่ไงวะอ๋อโดนแล้ว ทุกคนนี่ อุ้ยไม่ได้ว่ะ มันยากว่ะครับทุกคนแล้วมันทดสอบฝีมือคนที่เก่งด้วยนะครับทุกคน เออมันเล่นยากจังวะคน ผมไม่มีทางหนีไปไหนได้ครับทุกคน เนี่ย เนี่ยครับทุกคน โอเค เย้เก๋อุ้ยผมมาผมไม่รอบสุดท้ายเฉยอะไรวะ โอ้โหดูใส่ไฟฟ้าโอ้โห มันก็น่าจะง่ายเหมือนกันนะผมโดนตรงไหนวะ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปุ๊บ นี่ก่อนนะครับทุกคน อู้มันเล่นไกลไปหน่อย จะเดินผม นะครับทุกคนอุ้ยอู้หูเจ็บโดนครับทุกคนอุ้ยผมเล่นบ้าไปหน่อย ผมแบบรู้สึกยังไงก็ผ่านมาคุณ ว่าไม่ผ่านไม่แบบทุกคน ผมว่า มันจะเล่นด่านนี้ ไม่รอดว่ะ โอ้โหโดน เจริญผล นี่ไงครับทุกคนอุ้ย ผมไม่ไหวว่ะคนผมไม่ทนผมเล่นยากเหมือนกันนะครับคน เออนั่นเองครับทุกคน โอ้ยวันนี้ผมจะก็ได้กระโดดไหมครับทุกคนโอเคสวยงามครับทุกคนเออ โอเค อู้ไม่น่าเล่นแบบ เหมือนเล่นจริงเลยอะทุกคนใจผมก็ตกได้ โอ้โหใครจะไปรอดวะครับทุกคน สีฟ้ามันไกลเกินทุกคนโอ้โห แต่ผมว่าสนุกดีนะครับทุกคน โอ้โหผมเล่นภาพอะครับทุกคน โอ้ ผมเกเรผม ไอ้นี่ไปได้ป่าวะ ทุกคนนี่ผมใช้สูตรลับดีป่าวะ โอ้เป็นรูปล็อกว่ะเขาทำสวยดีว่ะทุกคน นี่เขาทำสวยดีครับทุกคน อ๋อ รูปแสงไฟฟ้าครับทุกคนเสียดาย ผมต้องมาเก็บปืนก่อนนะ ภาษาอะไรไม่รู้แล้วเนี่ยครับทุกคน ผมรู้แล้วภาษาอะไร โอเค โอเคโอเคสวยครับคุณ ผม save ก่อนเลยผมจะ save เรียบร้อย โอ้ผมผมโดนว่ะครับทุกคนผมต้องวางหัว เฮ้ยผมลืมจับ ไม่ไหว ครับทุกคน โอ้ผมเล่นวาดว่ะครับทุกคนโอ้โหแล้วผมต้อง อ๋อยังมีทางหลบหนีอยู่ครับทุกคน เอ้ย นี่ครับทุกคนอ้า ผมกลับไปปืนนี้ป่าวะครับทุกคน ผมโดนลาวาตายเอง อ๋อ ไอ้คนแล้วหลบได้อย่างสวยอ่ะ อุ้ยเราผมไม่ได้อุ้ยผมไม่ตายเฉยเลยอุ้ยเมื่อกี้ผมไม่ตาย เอ้ยเอ้ยโอ้โหดี โหนี่ผมเล่นไม่ผ่านแน่เลยว่ะ บีนี่มันยากจัง นี่ อุ้ยผมแตกทั้งนั้นตาผมยากเหมือนเดิมผมไม่ผ่านแต่แบบนี้ก็สวยดีก็เหมือนกันนะครับทุกคนแบบไหนสวย ก็ถูกผมกดไลค์เหมือนกันนะ เองครับทุกคนเอ๊ะแบบนี้อะไรอะ บี้เหมือนกันเหรอครับทุกคนใช่เอาบี้เหรอวะ แต่ผมขอลองเข้าไปดูก่อนนะทุกคนเหมือนจะไม่ใช่เอาบี้ว่ะทุกคน ถ้าคนได้เสียงลมมันไม่ใช่พายุบ้านผมเข้านะครับทุกคน บ้านผมไม่ได้ใช้พายุเข้านะ ผมเปิดพัดลมไว้นั่นเองครับทุกคนเออก็อาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับทุกคน ที่มีเสียงพัดลมนั่นเองครับทุกคนผมก็จะไม่รู้จะตัดออกได้หรือเปล่าคนเป็นมือใหม่ช่องใหม่นั่นเองครับทุกคน นั่นเองครับทุกคนแล้วคลิปนี้ผมก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับทุกคน เออ เอ้ยผมก็เดี๋ยวทุกคน นี่ใช่เอาบี้บอกว่าผมลองเล่นดูดิ นี่คือห้องอะไรครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว easy ซึ่งมันอะไรอ๋อ obby เหมือนกันครับทุกคนโอเคผมจะได้เล่น อีก นาทีหนึ่งโอ้ โอ้ โคตรง่ายว่ะครับทุกคนเอ้ย เอ้ยผมตาย ตายผมโอ้ผมมันเริ่มใหม่หมดเลยเหรอครับทุกคน เจริญผลเจริญผล ไม่นะครับทุกคนโอ้โห อุ้ยอุ้ย รอดว่ะสวยงามนั่นเองอุ้ยผม รีบร้อนไปไหนนั่นเองครับทุกคน มาต่อครับคุณอุ้ยอุ้ย รอดมาได้ไงวะครับทุกคน ก็ดีนะครับทุกคนที่เรารอดมา อืมโอ้โหไม่ได้วะทุกคน ทุกคนผมว่ามันเล่นยากเหมือนกันนะอย่างเงี้ยเกมเนี้ย นี่ครับทุกคน อุ้ย ทุกคน อืมทุกคนเรียบร้อยไม่ได้แล้วอันนี้คืออะไร เขาทำนี่เหมือนจริงจัดนะครับทุกคน ฮะ ชนะแล้วเหรออันนี้ นี่ไม่มีให้เล่นเหรอทุกคน ใช่นะที่ไม่มีให้เล่นแล้วผมจะกลับออกไง แสดงว่าผมเล่นผ่านนะครับผมก็ไปไลฟ์หนึ่งไลฟ์เลย เอาไปหนึ่งไลฟ์ก่อนเลยนะทุกคนมันมันดีว่ะ ชอบผมชอบอะไรวะครับทุกคนอะไรวะเนี่ยคนกดไลค์ห้าเอง สี่สวัสดีฮะ ผมแตกเฉย คือผมต้องกระตุก ชื่ออืม อืมห้ามเราห้ามตัวสีดำนั่นเองครับทุกคน สีดำมันเนี่ยครับทุกคนผมต้องใช้สติหน่อยนั่นเอง คุณโอ้มันไม่ได้ว่ะทุกคน เห็นจะฟิตแล้วครับคุณเฮ้ยโหเกือบได้ครับทุกคน โอเคมันมัน เรียบร้อยผมโหมันให้มันสีดำ อ๋อตายนี่ผมไม่ใช่สีดำว่ะ เฮ้ยเล่นกากขนาดนี้เลยวะ obby ผมเนี่ย ทุกคนคิดว่าผมเล่นกากไหมถ้าผมกากกดหนึ่งถ้าผมเล่นได้ปานกลางกดสองถ้าผมเล่นโหดกดสาม นั่นเองครับทุกคน เออ นั่นเองครับทุกคนแล้วคลิปนี้เออ เขาออกแล้วเหรอฮะคนผมเหลือจะเชื่อเขาออก เขาออกทางนี้กับผมเลยเหรอ ฮะ ทิ้งไข่ฮะ ทุกคนจะทิ้งไข่ทำไมอ่ะอันนี้เอาไปถึงผมไม่เคยเล่นหว่าคน เพิ่งสร้างเสร็จก็เอาไปหนึ่งไลค์กันเลยไม่ต้องสร้างคนยังให้หนึ่งไลค์เลย ผมคนใจดีนั่นเองครับคนผมไม่อยากให้เขาเองครับคน นี่คือตอนคืนเฮ้ย อุ้ยคนก็สวยกว่าเลยครับคน เอาแต่คนกดไลค์ให้สิบแปดอะไรวะโหอย่างนี้มันต้องให้เยอะๆดิครับทุกคนถ้าเรียนไม่เรียนไม่เสร็จนั่นเองครับคน แล้วคนกดไลค์เยอะจัง โอ้ยห้องสวยจัดเลยครับคุณ คือธนาคารครับคุณ ไม่ใช่ธนาคารมันห้องห้องขังนั่นเองครับคุณนะ เอาคนแล้วผมจะออกไงอ๋อมีทางหลบหนีนั่นเองครับคุณ ทางหลบหนีนั่นเองครับคุณโอ้ยโอ้ยผมโดนไปผมตกแตก ก็คือแสดงว่าเราหนีได้แล้วตอนนี้อ้าวเราตก ก็คือเราตายใช่ไหมครับคุณผมว่านะ เขาน่าจะใช่แล้วเนี่ยครับคุณ เขาพอเราหนีมาได้แล้วเราต้องกระโดดนั่นเองครับคุณ เฮ้ยอันนี้เขาทำดีจัดคุณแล้วมีรูปฝั่งคุณหนี มันกระโดด กระโดดเลยทุกคน โอ้ยผมไปได้ไงวะไม่ได้กระโดดเมื่อกี้ โอ้โหกระโดดไม่โดนว่ะ อุ้มโดนนั่น โอเคโอเคโอเคสวยนะครับทุกคน โอ้ยถึงว่ะ โอ้โหมันเร็วว่ะครับทุกคนอันนี้ผมต้องใช้สมาธิว่ะทุกคนเออ โอเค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  ผมรอดมาได้ไงวะผมผมก็แหกออกจากคุกมาได้คน แล้วก็เจอบ้านของเราพวกเรานั่นเองครับคนเอาแล้วไงต่อมีอย่าปุ่มนี้ชนะคนผมก็ชอบอ่ะเอาไปเลยแปดร้อยไลค์ ผมให้ร้อยครับเป็นแปดร้อยไลค์อะ วีตัวเองได้แปดร้อยไลค์ครับทุกคน แปดร้อยไลค์แล้วทุกคนอยากให้ผมทำแบบนี้ไหม ถ้าอยากให้ผมทำที่โชว์แบบนี้กดหนึ่งถ้าไม่อยากให้ผมทำเป็น obby แทนกดสอง แต่ obby ผมทำไปแล้วไม่ใช่เหรอคนผมว่าจะทำอันนี้แทนดีกว่า คนอ่ะทุกคนเลือกมาตัดสินใจทุกคนนะครับคน ผมว่าทำอย่างนี้มันสวยดีว่ะ อ่ะ แล้วผมทำ obby ไหมครับทุกคนหรือจะให้ทำอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน โอเคเอาไปแปดร้อยไลค์เลยโคตรสวยงามเลยโคตรสวยงามเลยทุกคนเดี๋ยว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 ผมเห็นอะไรแป๊บๆนั่นเองทุกคน เป็นอย่างนี้แล้วมันจะขึ้นไปไหนทุกคนผมเลยจะเชื่อ ไม่มีฝีอะไรเกิดขึ้นเลยครับคนเดี๋ยวบางจะตายแล้วจะไปเกิดเหมือนนั้นอ่ะ ไม่ใช่หรอคนอะไรวะผมไม่รู้เหมือนกันนะเองครับทุกคน อันนี้เว้ยอันนี้ผมไม่เคยมาดูอ่ะ เฮ้ยแต่คนโค้งกดเป็น แปดพันกว่าคนละ อุ้ยเป็นที่ทาร่าไข่เหรอ ไม่ใช่ โอ้ยผมว่ามันแปลกๆโอเค นี่เองทุกคน ไข่ที่พบหนึ่งฟอง ที่เริญพร ผมพบน้อยจังวะเฮ้ยแต่ อันนี้มันสวยจังวะสวยจังวะครับคุณ ผมเพื่อนเขาบ้านเลยเนี่ยโหสวยจริงเหรอคุณ เฮ้ยอันนั้นโครงสร้างอะไรอ่ะ เป็นออบบี้ปะอันนั้นน่ะคนเห็นเลยปะไม่ใช่อันนี้นะของอันนี้ของผม อันนั้นนะพี่คน อืมผมใจแตกทำไมเป็นรูปอย่างนี้วะ อืมก็ดูแบบปกตินี้คุณอืม รู้สึกอีกไหมเนื้อคนแล้วมันเข้าไปไงทุกคน ผมไม่เข้าแต่ผมก็ผ่านอยู่ดีคนผ่านว่าอะไรผมแค่กดไลค์เขาเฉยๆ เฮ้ยดูจากนั้นสวยดีอุ้ยแหลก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 นะคนเครื่อง ไม่ใช่เครื่องผมไม่ได้ดีคนเป็นเพราะผมอาจจะปรับกราฟิกสูงไม่ได้นั่นเองครับทุกคน นั่นเองครับทุกคน ปล่อยมันไปเถอะผมไม่อยากปรับมันนะ ทุกคนไม่ obby นี่หว่าโห obby จริงว่ะคนแล้ว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย สวยงามทุกคนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยสวย โอ้โหสวยจริงครับคุณผมพูดชอบว่ะ โอ้โหคุณ โอ้โหวิธีทำอย่างนี้เหรอ ทุกคนเซฟมาแล้วแล้วผม ผม ผมจะมาเจอเพชรนั่นเองครับทุกคนอุ้ย มาต่อครับทุกคน คลิปนี้ผมไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะเองทุกคนผมอัดนานนะครับทุกคนคลิปนี้ นี่ครับทุกคนเอออย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะทุกคนขอร้อง เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไม่ใช่ EP สองนั่นเองเอ้ยอาจจะไม่ใช่ EP สามนั่นเองคน ใครอยากให้ผมทำ EP สามต่อคอมเมนต์มานะครับทุกคน คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับทุกคนใครอยากให้ผมทำ EP สามต่อนะ ทุกคนอะไร นี่ผมจะได้อะไร เอ้ยผมว่าผมเล่นผ่านแล้วผมก็ออกมาใหม่กันทุกคน เอาไปเลยสิบสี่ไลค์ ก็เหมือนมันแบบมาเลยวะนี่เขาสร้างอะไรโคตรสวยงามเลย คนกดไลค์ให้โคตรน้อยอ่ะอืม เป็นแบบอะไรวะครับทุกคนมันเหมือนการตกแต่งอ่ะเอาบล็อกธรรมดามาตกแต่งเฉยๆนั่นเลยทุกคนอ๋อสเก็ตบอร์ด เดี๋ยว ทุกคนผมเล่นไม่เป็นอ่ะครับทุกคนโอ้โห นี่ไง อ๋อหยุดหยุดหยุด มันใช้หลายนิ้วเหมือนกันนะครับคนวิธีเล่น เดี๋ยวกระโดดลงไงคนผมจะลงไงอ่ะอ๋อ ผมไม่ได้แล้วครับคนมันก็มันดีมันดีอ่ะคน บายไลท์ สบายดีนั่นเองครับทุกคน เออผมว่ามันสบายดีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมีหาคลิปหนึ่งก่อนนะคนให้ไม่ใช่คลิปหนึ่งดิอันนี้เป็นจุดอะไรอ่ะ ผมก็ลงมาผมได้อะไรอ่ะคน เปลี่ยนแล้วผมจะออกไงอ๋อผมบอกสบายจัดอันนี้ obby เหรอ คน obby มันจะง่ายขนาดนี้วะ ฮะ บีง่ายจริงคน คนนะ บอกบีมันง่ายจังวะครับคน เฮ้ย นี่บอกหายใช่ปะไม่หายเฮ้ยไม่ง่ายว่ะคนมันก็ง่ายเหมือนกันแหละ แต่ไม่ว่าสำหรับผมไม่ง่ายคน เจริญพรผมก็โดดไม่โดนนะเองให้เห็นผมพูดเจริญพร ถ้าผมพูดแบบเป็นคำหยาบนิดหน่อยผมขออภัยด้วยนะครับทุกคน อาจจะพูดคำว่าเจริญพรเฉยๆนะ ทุกคน อาจจะไม่มีคำหยาบนะแต่ขออภัยที่เคยไม่ชอบด้วยนะครับทุกคน เออขออภัยด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคนก็มาเล่นออบบี้นี่แหละครับทุกคน เออผมก็ดีใจคนถ้าใครได้ดูแล้วชอบใจอ่ะคน เดี๋ยว คลิปนี้เราผมว่าสบายดีคนเล่นแล้วมันสบายดีแล้วอาจได้คลิปให้ทุกคนดูด้วยคนผมว่าสบายนะครับทุกคน ผมเล่นนี้แบบ ผมอัดไว้นั่นเองคนผมอัดไว้ ถ้าคนคนได้เห็นมุมซ้ายมือของผมมันจะเป็นที่อัดของผมนั่นเองคนอัดคลิปของผมนะ ทุกคน เข็มอัดซ้ายมือก็คือที่อัดคลิปของผมนั่นเองครับทุกคน เออ เดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกแอปที่ผมใช้อัดคลิปนั่นเองครับทุกคน ว่าเป็นไงนั่นเองครับทุกคน แอปที่ผมใช้อัดคลิปเป็นยังไงนั่นเองครับทุกคนอันนี้อันนี้ไม่สำหรับมือถือนั่นเองครับทุกคน ผมเล่นในมือถือนั่นเองครับทุกคน ผมไม่เล่นในมือถือนั่นเองครับทุกคน เออ นะครับทุกคนเอาไว้อัดในมือถือนะ ใครที่เดี๋ยวผมจะสอนทำช่องตัวเองด้วยนะครับทุกคน วิธีทำช่องตัวเองจะทำไงนั่นเองทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูนั่นเองครับทุกคน อ๋อผมปีนปิดผมปีนปิดที่เหรอทุกคน เออ ว่าจริงเอ้า เอ้า เอ้าผมรู้วิธีเล่นแล้ว เล่นวิธีเกมเกมเลยกันอุ้ยผมไม่ได้ว่ะเกมนี้เกมยากเหมือนกันแหละ ที่เล่นเกมนี้มันก็เล่นเกมยากเหมือนกันทุกคนมันไม่ใช่เล่นเกมง่ายๆนะ เดี๋ยวเราต้องปีนข้างๆกันเนี้ยเออ อุ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว ไม่ผ่านว่ะคน เอาไปไลค์เลยกัน อุ้ยเกือบเกือบพันไลค์เลยเหรอออบบี้คนเนี้ย พอดีเอ้ยอันนี้ map อะไรครับคนไม่ใช่ map ครับคนแต่มันคืออะไรเฮ้ย ผมรู้มันหน้าตาคุ้นๆเปล่าครับคุณหน้าตามันคุ้นจริงว่ะ เฮ้ยเองครับคุณ อ่าที่อันนี้เอ้ยว่ามัน ว่าไม่เสร็จแล้วผมกลับมาที่นี่แล้วกดไลค์ให้เขามันสวยดีคน นั่นเองครับทุกคน ลองดูกันเถอะทุกคนว่าผมจะเห็นอะไรคลิปถัดไปไหม ทุกคนเดี๋ยวผมมาดูหาอะไรเล่นก่อนคน แล้วขอจบเพียงไว้แล้วเราขอที่เดี๋ยวไว้ก่อนทุกคนเราขอจบเพียงไว้แค่นี้ก่อนนั่นเองคนคลิปนี้จบกันแล้วนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย